นับตั้งแต่ออกจากราชวงศ์ในปี 2557 ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์แทบไม่ได้ปรากฏตัวออกสื่อเลย เนื่องจากรัชกาลที่ 10 โดยคณะองคมนตรีได้ออกพระราชกฤษฎีกาห้ามไม่ให้พระนางทรงเข้าร่วมกิจกรรมใดๆในประเทศไทย รวมทั้งกิจกรรมการกุศล เป็นไปได้ว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์ไม่ต้องการให้พระฉายาลักษณ์ของท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ปรากฏบ่อย ซึ่งจะกระทบกระเทือนพระจิตเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ครั้งเดียวที่ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อก็หายากเช่นกัน เมื่อ3 ปีก่อนที่อดีตราชินีหลบเข้าประตูพระ บางทีท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ต้องการส่งสัญญาณถึงรัชกาลที่ 10 ว่าทรงเสียพระทัยในทุกสิ่งและทรงเสียพระทัยมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่3 ปีผ่านไป ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์ไม่ทรงห่วงใยท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับพระสหายสนิท ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ปรับทุกข์ว่า เมื่อทุกอย่างจบลงแล้ว สิ่งเดียวที่ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์มีความหวังและช่วยให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ก็คือเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ หลายครั้งที่พระนางอยากตาย แต่นึกถึงพระองค์เจ้าทีปังกรแล้ว เหมือนมีกำลังมากขึ้น มีชีวิตรอดมาจนบัดนี้ ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ สุวรรณดี ยังบอกกับคนในครอบครัวด้วยว่า รัชกาลที่ 10 ทรงเตือนว่าหากท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ออกสื่อหลายๆครั้ง เธอจะถูกพาตัวออกจากประเทศไทยและใช้ชีวิตเร่ร่อนไปตลอดชีวิต ดังนั้นกิจกรรมทั้งหมดของท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ สุวรรณดี จึงเกิดขึ้นอย่างลับๆ ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนทำอะไร เว้นแต่คนใกล้ชิดเท่านั้นที่ไม่มีใครรู้ ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์เคยอยู่ในราชวงศ์และเข้าใจกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัดและโหดร้ายของราชวงศ์ กฎระเบียบไม่มีมนุษยธรรมพร้อมที่จะพรากสิทธิมนุษยชนทั้งหมดไม่เปิดโอกาสให้พวกเขามีโอกาสที่หายาก แทบไม่มีข่าวเลยตั้งแต่ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ สุวรรณดีถูกถอดถอนออกจากราชวงศ์ แต่ทุกคนทราบดีว่าหลังจากประทับอยู่กับสมเด็จพระวชิราลงกรณ์นะเป็นเวลา 13 ปี ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์เดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดราชบุรี ทางตะวันตกของกรุงเทพ และได้รับพระราชทานเงิน 200 ล้านบาท จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แต่แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่า เธอใช้เงินส่วนใหญ่ผ่านกองทุนการกุศลส่วนตัวเพื่อการกุศลช่วยเหลือคนยากไร้ในประเทศไทย โอกาสที่ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ สุวรรณดี จะได้เข้าเฝ้าพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติอีกครั้ง ก็ต่อเมื่อสมเด็จพระวชิราลงกรณ์สวรรคตเท่านั้น แค่นั้นนางก็มีโอกาสพบเจ้าชายอีกครั้ง พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงดำรงพระอิสริยยศ แต่การสืบราชบัลลังก์ไม่แน่นอน เพราะตามกฎมนเทียนบานไทย ผู้สืบราชบัลลังก์และขึ้นเป็นรัชกาลที่ 11 จะต้องเกิดในขณะที่บิดามารดายังรักกันอยู่ สถานการณ์สมรส ล่าสุดรัชกาลที่ 10 พระอาการไม่ค่อยดี อาจส่งเจ้าคุณพระสินีนาฏไปลี้ภัยในต่างประเทศ และกรุยทางให้ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ สุวรรณดีกลับสู่ราชวงศ์ไทย นับตั้งแต่ออกจากราชวงศ์ในปี